ก็สวัสดีด้วยครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่อง Blazzer นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอยู่ในไอ้ Retail นะครับไอ้ Tycoon นะวันนี้ผมจะมาแบบฟาร์มเงิน เราจะไม่เล่นเซิร์ฟเดิมนะ เราจะมาฟาร์มเงินเลย เพื่อไอ้คลิปไอ้คลิปต่อไปเราจะได้มีคอนเทนต์นะ วิธีก็คือนี่เลย สร้าง save สัก save แล้วก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะ เอาชื่อเริ่มต้นนี่แหละ เอ่อชื่อชื่อชื่ออะไรเอามาเหอะ ตรงนี้โดนแย่ง อ่า ตรงจุดเติมของเร็วๆก็ แป๊บนะ อ่า ตรงนี้ก็ได้ปะโอเค พอเรามาเสร็จปุ๊บให้เรากด builder เลยนะ แล้วก็ทำการซื้อหญ้าแล้วก็คุมให้หมดเลย อ่า พอคุมเสร็จปุ๊บเราก็ทำการลบพวกนี้ต่อ ลบเลยนะ เราจะเหลือแค่ไอ้ตรงนี้ไว้นะ ไอ้เจ้าประตูกับลูกค้านะ เราเอาประตูย้ายมาเลย ย้ายได้ไหม ไม่ได้ก็ขายทิ้ง แล้วค่อยวางใหม่ อ่า ผมก็จะเอาประตูประตูอยู่นี่ เราก็เอามาวางไว้ตรงนี้เลย อันนี้เป็นประตูใส่ของนะ อันนี้จำเป็นมากเลย ต้องมี ต้องมี แล้วก็ผมก็จะทำทางเพิ่มนะ อ่า พันหก แล้วก็ปึ๊บ ใส่นะครับ พอเราใส่แล้วเราก็ทำทางไอ้นี่เลย หกช่องนะ ปึ๊บ อ่า แล้วเจ้านี่เราก็จะเอาแคชเชียร์นี่มาวางนะ โอเค แต่มุมก็มุมนี้แหละ แล้วก็เอาเจ้ามาวางต่อพื้น แป๊บนะครับ ผมขอกะแป๊บนึงโอเค แล้วก็แล้วเราก็เอาไอ้เจ้านี่มาวางนะ ปึ๊บวางไปเลย อ่ะ ประมาณนี้ เป็นวิธีฟาร์มเงินเร็วที่สุดแล้วนะ คือการขายพวกนี้แหละ แล้วก็เอาแคชเชียร์มาวางต่อ แคชเชียร์เราจะใช้ tier สองนะ เราจะทำทางเข้าให้เขาด้วย ลืมเลย อ่ะ ทางประมาณนี้ โอเค พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็พอเรามีเงินใช่ไหม เราก็เอาไปลงของเลยนะ ผมลืมเคลียร์หลังคาแป๊บนึงนะ ขึ้นชั้นสองแล้วก็ทำการเคลียร์เลยนะ ยังต้องค่อยๆเคลียร์หน่อย มันคุมไม่ได้ดิประเด็น หรือได้วะ อ๋อได้นี่ไง คุมได้แต่พื้นนะ เนี่ยแต่คุมได้นี่หว่า ปึ๊บ อ่า โอเค พอเรามีเงินนะ เราก็เอาไปลงไอ้นี่เลย แคชเชียร์นะครับ สักสองคน คุมหน้าดีๆแป๊บ แล้วก็เจ้านี่อีกคนหนึ่ง แล้วก็คน restock นะครับ แล้วก็จ้างตำรวจอีกหนึ่งคนนะ การ์ดหนึ่งคน อ่ะ โอเค แล้วเราก็เสกรถมานะ ปึ๊บ แล้วก็ให้เราซื้อไอ้พวก อ่า อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ไอ้พวกนี้นะ ซื้อมาเยอะๆเลย เรามีเงินเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลย โอเค ผมจัดมา สี่สิบ ชุดนะ ให้เราไปเอานะ ทางลั่นเลย โอเค แล้วเราก็เสกรถมาตรงนี้ ปึ๊บ อ่ะ ใส่ของแล้วก็ไป ไปที่ร้านนะครับ เราสั่งมา สี่สิบ ชุดนะ ไอ้ระหว่างที่เราจะทำแบบอะ คือเราต้องมาดูด้วยว่าของหมดไหม ถ้าหมดเราก็ต้องมาเติม โอเค คุณเติมของอยู่ ร้านเขาก็ใหญ่ๆหน่อย แต่เราจะเล่นวิธีนี้มันฟาร์มเงินเร็วดิ นี่นะ ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ถุยออกมา โอเค ระหว่างนี้เราก็จะทำแบบ
Ain't no love like a real love, but it goes so fast. All tied up like a captive. I'm onto you. Used to pay to my my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no Patience, so won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me stronger. Stay a bit longer. You're making me stronger, making me stronger, making me stronger. Ain't no luck finding real love. Gotta know where to look. Time moves fast, and I've grown up. Yeah, I run to you. Used to pay my my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me stronger. Stay a bit longer. You're making me stronger.
A few moments later.
เอ่อตอนนี้เราทำการ skip มานะ ซึ่งค่อนข้างที่จะนานมากที่เราจะฟาร์มได้ประมาณสามแสนสี่หมื่นนะ คือผมก็นั่ง restock ของไปเรื่อยๆแหละ ระหว่างที่ผม restock ผมก็เพิ่มถนนให้รถมันเข้าออกนะ ลูกค้าจะได้จะได้เยอะๆนะ เพิ่มตกแต่งร้านนิดหน่อย ดาวจะได้อยู่ประมาณสองนะครับ ส่วนของนะผมก็ค่อยๆเพิ่มทีละนิดอะเช่นสั่งห้าสิบใช่ไหมผมก็สั่งห้าสิบ สั่งสักสองสามสี่รอบอะแล้วก็ค่อยไปสั่งไอ้เซตหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยก็หนึ่งร้อยยาวๆเลยนะ เงินก็จะมีประมาณนี้เลย อนาคตผมก็จะทำการรื้อแหละรื้อแล้วก็ทำเป็นห้าง เนี่ยเรามีเงินเยอะเราก็ไปซื้อรถได้นะครับ เนี่ยซื้อรถตรงนั้นน่ะ เนี่ยตรงร้านนะ ปึ๊บ โอเคนะทุกคน แล้วก็ส่วนลูกน้องก็ skill ก็จะตามนี้แหละ เนี่ยการเราก็เวลเต็มเต็มละ คนเติมของเราก็เต็มเหมือนกัน เกือบเต็มละ ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็อ่า ใครอยากให้ผมทำอะไรนะ ก็บอกผมได้เลย เพราะว่าตอนนี้ผมไอ้ Map Critical Legend ตอนนี้ผมอ่า หมดหมดละ <laughs> หมดมุกละยกเว้นเหลือเหลือไอ้วาคิลี่นะครับทุกคน อ่า ถ้าเกิดใครอ่าชอบแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเพื่อผมจะกลับมาอัดแบบนี้นะครับ หรือใครอยากให้กลับมาอ่านก็บอกผมได้นะใครมีแบบอื่นก็ทิ้ง ทิ้งลิงก์ให้ให้ก็ได้นะครับทิ้งชื่อทิ้งลิงก์นะครับแล้วก็สวัสดีนะครับเจอกันนะ